ข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็พูดกันไปบ้างแล้วนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่เราพูดคุยกันไปในช่วงรายการบอกกล่าวเล่าแจ้งเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการประชุมนะคะของ ทางรัฐบาลคณะกรรมการนะคะบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะเขาก็ได้มีการประชุมกันในเรื่องนี้นะคะซึ่งก็เห็นชอบหลักการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามให้กับกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีจำนวน สองจุดเจ็ด ล้านคนค่ะแล้วก็ยืนยันว่าเฟสสี่เนี่ยได้เงินแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังซึ่งในเรื่องนี้นะคะนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการแถลงผลภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายพิชัยก็ได้บอกนะคะว่าที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบหลักการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสสามในการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเป็นครั้งแรกของการจ่ายเงินในระบบ ดิจิทัลวอลเล็ตค่ะในกลุ่มของคนรุ่นใหม่อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีจำนวน สองจุดเจ็ด ล้านคนเนื่องจากเป็นกลุ่มที่อยู่ในวัยเรียนสามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้คาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีส่วนช่วงระยะเวลาการจ่ายเงินในเฟสสามนั้นเป็นไปตามความเหมาะสมและคาดว่าจะเป็นในช่วงของไตรมาส ช่วงช่วงปลายไตรมาสสองถึงต้นไตรมาสสามค่ะยืนยันว่าคำนึงถึงวินัยการเงินการคลังทางนี้นะคะนายพิชัยก็ได้ย้ำนะคะว่าการความความคุ้มค่าของการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามในครั้งนี้นะคะแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะมีความคิดเห็นที่ต่างกันแต่ว่าตนเองเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นการกระจายเงินอย่างทั่วถึงรวมถึงช่วยลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมีภาระหนี้ครัวเรือนสูงถึงร้อยละแปดสิบเก้าค่ะส่วนการลงทะเบียนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนายจุลพันธ์ได้เปิดเผยนะคะว่าได้เตรียมให้ธนาคารของรัฐสี่แห่งประกอบด้วยธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารออมสินธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเปิดลงทะเบียนประชาชนร่วมโครงการในเร็วๆนี้ซึ่งก็ยืนยันว่ามีระบบคัดกรองแล้วก็ตรวจสอบการไม่มีมือถือนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำซ้อนกับกลุ่มที่เคยได้รับเงินทางกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุนะคะส่วนกรอบระยะเวลาดำเนินการก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันกับนายเผ่าภูมิก็ได้ระบุนะคะว่าจากธนาคารของรัฐทั้งสี่แห่งยังมีหน่วยงานไปรษณีย์ไทยแล้วก็หน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นสำหรับอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการลงทะเบียนกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ ส่วนข้อกังวลว่ากลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟนแต่จะแอบอ้างว่าไม่มีสมาร์ทโฟนยืนยันว่าไม่สามารถทำได้ค่ะเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำไปตรวจสอบกับการใช้งานสมาร์ทโฟนย้อนหลังสามเดือนให้กับผู้ที่ให้บริการโทรศัพท์มือถือทุกรายนะคะส่วน ทางด้านของนายจุลพันธ์ค่ะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะถึงหลักเกณฑ์เงื่อนไขในโครงการที่มีการปรับเปลี่ยนค่ะเช่นเงื่อนไขเช่นการตัดเงื่อนไขประเภทสินค้านะคะ สินค้าที่เป็นแบบว่า negative นะคะ negative list นะคะออกค่ะเพราะว่าใช้ในการกำกับดูแลการลงทะเบียนร้านค้าเป็นหลักรวมถึงการถอดการขึ้นเงินสดของร้านค้าว่าร้านค้าทุกประเภทสามารถขึ้นเงินสดได้ไม่จำกัดเพราะร้านค้าที่เสียภาษีเท่านั้นนะคะเฉพาะร้านค้าที่เสียภาษีเท่านั้นเพราะว่าเพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกกับร้านค้าแล้วก็ให้ร้านค้าเนี่ยเข้าร่วมโครงการมากขึ้นส่วนพื้นที่การใช้จ่ายเงินต้องใช้ในเขตอำเภอเหมือนเดิมนะคะใช้ในเขตของอำเภอเหมือนเดิมส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตการว่าการแจกเงินกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปีเป็นเพราะรัฐบาลมีเงินไม่เพียงพอใช่หรือไม่นายเผ่าภูมิยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่ารัฐบาลสำรองเงินไว้ กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่เหมาะสมวงเงิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทไว้แล้วค่ะจึงไม่มีปัญหาในเรื่องของกระแสเงินสดขาดมือแล้วก็ย้ำถึงเหตุผลที่แจกเงินกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปีว่าเป็นกลุ่มที่มีความรู้นะคะมีความตื่นรู้ทางด้านของเทคโนโลยีสูงมีความสามารถในการใช้จ่ายด้านเทคโนโลยีสูงกว่ากลุ่มอื่นรัฐบาลจึงเลือกกลุ่มนี้ส่วนกลุ่มประชาชนอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีต้องรอการพิจารณาอย่างเหมาะสมต่อไปยืนยันว่าจะพยายามทำให้เต็มที่ตามที่ได้มีการแถลงนโยบายไว้ต่อรัฐสภาและเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะต้องถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนให้ได้ค่ะส่วนทางด้านของนายจุลพันธ์ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า รัฐบาลเนี่ยหวังผลในการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้มากโดยหวังว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองรอบที่ผ่านมานะคะโดยผลการสำรวจในรอบแรกจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมีผลที่ดีค่ะทั้งการกระจายตัวของเม็ดเงินที่ดีมากเชื่อว่ารอบที่สามนี้จะมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมเพราะใช้กลไกการแจกเงินในระบบ Digital Wallet นะคะซึ่งก็สามารถกำกับควบคุมเม็ดเงินไปยังจุดที่รัฐบาลกำหนดเป้าหมายไว้นั่นเองค่ะซึ่งก็ อันนี้เป็นในรอบของกลุ่มรุ่น สิบหกถึงยี่สิบ ปีคุณผู้ฟังอย่างเราในสามสิบกว่าปีนี้ยังไม่ได้นะเพราะว่าเขาให้ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะห้าช่วงไหวเนาะซึ่งก็ สำหรับกลุ่มอื่นๆก็เดี๋ยวรอกันไปก่อนนะคุณผู้ฟังนะ นะคะก็ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราจะนำมาแจ้งให้ได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ